สวัสดีครับ ฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 21 เปอร์ซิสโซโลเสมอมาดูรายูไนเต็ด 2-2 เปอร์ซิเคดิรีเสมอ PSIM ยอกจาการ์ตา 2-2 MalutUnited ชนะ PersijaJakarta 4-0 PSM มาคาซาพ่ายเดวายูไนเต็ด 0-2 เปอร์เซบายาสุราบายาพ่าย BhayangkaraPresisi 1-2 AremaFC ชนะ SemenPadang FC 3-0 บาลียูไนเต็ดพ่าย PersijaJakarta 0-1 PersitaTangerang ชนะเปอร์ซาตูอัน SepakBola บีอัก 2-1 BorneoSamarinda กับ PersibBandung เลื่อนไปเตะวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคมทุ่มตรง สรุปตารางคะแนน ฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีก นัดที่ 21 จ่าฝูงเป็นของ PersibBandung มี 47 คะแนน ที่ 2 เป็น BorneoSamarinda มี 46 คะแนน ที่ 3 เป็น PersijaJakarta มี 44 คะแนน ที่ 4 เป็น MalutUnited มี 40 คะแนน เปอร์เซบายาสุราบายาที่ 5 PersitaTangerang ที่ 6 PSIM ยอกจาการ์ตาที่ 7 AremaFC ที่ 8 ดาวซัลโวฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีก นัดที่ 21 แม็กซ์เวลซูซาเดลิมา PersijaJakarta 12 ประตู ดาวเบโตลูอันเบโล AremaFC 10 ประตู มาริอาโนเปราตา BorneoSamarinda 10 ประตู ดาบิดดาซิวา MalutUnited 10 ประตู ชิโร่อเวส MalutUnited 9 ประตู อเล็กซ์มาตินส์ เดวายูไนเต็ด 9 ประตู โชเอล วินิซิอุส AremaFC 9 ประตู โฮเซ่ เอนริเก้ เปอร์ซิกเคดิรี 8 ประตู ฟุตบอลอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีก ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 22 วันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2 ทุ่มครึ่ง PersijaJakarta พบ PSM มาคาซา SemenPadang FC พบ MalutUnited เปอร์ซิกเคดิรีพบ BhayangkaraPresisi วันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2 ทุ่มครึ่ง เปอร์ซีแจ๊บเจปาราพบเปอร์เซบายาสุราบายา มาดูรายูไนเต็ดพบ AremaFC PersisSolo พบเปอร์ซาตูอัน SepakBola บีอัก วันอาทิตย์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2 ทุ่มครึ่ง เดวายูไนเต็ดพบบอร์เนียวซามารินดา PersibBandung พบ PersitaTangerang PSIM ยอกจาการ์ตาพบบาลียูไนเต็ด ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ